แค่ลองก้าว
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่าย ๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า 10,000 รายการ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่จอยแอนคอยตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัวจอยแอนคอยกับเราสิคะ ค่ะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ กับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ไปแล้ว 2 อย่างนะคะเฟอร์รี่แวร์ค่ะกางเกงในชายนะคะ และเฟอร์รี่ซ็อกถุงเท้าค่ะ อีกหนึ่งอย่างเห็นตั้งอยู่เป็นขวดๆตรงนี้นะคะโอกูมาอันนี้คืออะไรคะพี่เฟิร์น
ค่ะ น้ำแร่ค่ะน้ำแร่จากทะเลลึกนะคะจริงๆแล้วน้ำแร่จากทะเลลึกนี่เราบอกว่า เหมือนสมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เราทานน้ำบาดาลนะน้ำบ่อหรือว่าน้ำที่ใต้ดินก็ถือว่ามันดินเนี่ยมันจะไปเขาก็จะไปเจาะได้เนี่ยมันต้องผ่านดินดินแล้วก็เป็นดินเหนียวดินเหนียวเสร็จแล้วก็ไปเจอทรายก่อนจึงเขาเรียกว่าน้ำซึมออกทรายนะคะทรายตรงนี้ก็จะไปช่วยกลั่นกรองเอาแต่ โมเลกุลเล็กๆหรือว่าแร่ธาตุที่สุรวมสมบูรณ์แล้วเนี่ยออกมาเขาก็จะ อยู่น้ำมันจะค่อยๆซึมมาแล้วก็ค่อยตักมากินหรือว่ามาสำระล้างหรือมาอาบมาอะไรก็จะถือว่าเป็นน้ำแร่ที่บริสุทธิ์ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วตรงนั้นทานไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะคราวนี้เนี่ยก็แสดงว่าเราจะต้องหาน้ำนะที่มีแร่ธาตุมีประโยชน์เนี่ยนะคะมาใช้กันเพราะปัจจุบันเนี่ยหายากคราวนี้ผลิตภัณฑ์ของโอกูมาเนี่ยนะคะคือเป็นน้ำแร่
ใช่ ค่ะ
มาจากที่ไหนยังไงคะ
จากทะเลลึก จากญี่ปุ่น นะคะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้เรารู้แล้วว่าทุกคนที่ใช้เป็นเสียงเดียวกันหมดเลยแล้วตอนนี้พี่จะบอกให้ว่าหน้าร้อนแล้วน้ำแร่ตอนนี้ทางบริษัทจัดสั่งนะคะ พี่ยังงงเลยว่าเดือนหนึ่งเป็นพันสองพัน จริงหรือเปล่าแต่ว่าเราลืมดูไปว่าสมาชิกของเรามันมีถึงเท่าไหร่แล้วเป็นล้านแล้ว
ค่ะ
แต่ว่า1,000 2,000มันก็เลย พี่ยังบอกเอ๊ะทำไมตอนนี้สั่ง2,000ขวดเลยเหรอถามน้องเขาบอกว่าใช่พี่ไม่ใช่ถึงเดือนด้วยนะ2,000ขวด ตอนนี้แค่15วัน
เป็น
2,000 ขวด
คือมีคนออเดอร์เยอะมากคือที่อยากจะได้น้ำแร่โอกูมาเนี่ยจากทะเลลึกแล้วมันมีความพิเศษยังไงอะคะมันช่วยอะไรได้
เยอะมาก มาก ก็มันจะมีแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์ที่จะมาช่วยเราที่ได้ผิวพรรณที่ได้กันเลยเห็นเลยนะคะก็อย่างบางคนมีริ้วรอยมีแผลเป็นนะคะ
อืม
แล้วก็หน้าหมองคล้ำนะคะน้ำแร่นี่ใช้กับเครื่องสำอางทุกตัวได้แล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าทุกคนมีแค่1ขวดแป๊บเดียวก็หมดเพราะว่าลูกๆก็ฉีด ถ้าสมมติว่าวันนี้ค่ะเราขับรถทุกคนฉีดหมดเลยทั้งรถว่านี่มันจะช่วยได้อะไรคือหน้าของเรามันขาดน้ำในร่างกายของเราจริงๆ
อืม ค่ะ
100% ต้องมี 70% คือมีน้ำแต่ปรากฏว่า
อืม
ในร่างกายของเราทุกคนไปเช็คมา 25-30 ไม่เกินเลย
น้อยมาก
น้อยมากทำให้ผิวแห้งเป็นริ้วรอยก่อนวัยอันนี้คือทุกคนก็ไม่ต้องการถูกไหมคะและเมื่อใช้น้ำแร่ปุ๊บทุกคนประทับใจ
ค่ะ อืม
อุ้ย เวลาไปต่างจังหวัดนะคะใช้น้ำแร่เสร็จหน้าเนี่ยจะตึงยกกระชับไม่ว่าไม่ง่วงนอนนิดมันได้อะไรหลายๆอย่างกับน้ำแร่
อืม
ถ้าบอกน้ำแร่นะบอกเป็นชั่วโมง3ชั่วโมงก็ไม่จบ คือว่าสรรพคุณมันมีอะไรบ้างมันมีเยอะมากๆได้ธาตุที่อุดมสมบูรณ์
ค่ะ
นะคะแล้วมันยังเหมือนกับมี UV เวลาเราไปเจอแดดเราฉีดไปเลยฉีดไปเยอะๆ
อืม
เหมือนต้นไม้อะถ้ามันเจอน้ำปุ๊บมันก็จะ มีเรี่ยวมีแรงหรือว่าแข็งแรงตามใบอะไรก็สามารถที่มันเหี่ยวๆมันก็มันมีชีวิตชีวา เซลล์ของเราหรือคนของเราก็เหมือนกัน
ค่ะ
เมื่อเซลล์เราแข็งแรงเราไปเจออะไร มลพิษข้างนอกแสงแดดข้างนอกมันก็ซิลๆแล้วมันก็ไม่เป็นอะไรแล้วถูกไหมคะ
มันก็ทำร้ายผิวหน้าทำร้ายเราไม่ได้ให้ความสดชื่นด้วยนะคะอันนี้คือฉีดเข้าไปบนใบหน้าอาจจะล้างหน้าเสร็จก่อนที่จะทาครีมบำรุงอะไรก็แล้วแต่ฉีดก่อน
เราไม่ได้ ถูกต้อง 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 ค่ะ
หรือในระหว่างวัน
เคล็ดลับนะคะฉีดใบหน้าใบหน้าเนี่ยบางทีมือของเราเนี่ยเราไม่ต้องไปใช้ตัวกระตุ้นว่าตัวกระตุ้นมันเป็นกระแส
อืม
เขาเรียกว่ากระแสไฟ
ค่ะ
ถ้าบางคนเนี่ยอาจจะว่าไปทำฟันมาอะไรมันจะจืดแล้วก็ปวดงงไปหมด
ค่ะ
ตอนนี้พี่ก็ไปเรียนมาเมื่อไปเรียนมาปุ๊บก็มาใช้กับเครื่องสำอางใช้กับน้ำแร่เราได้อย่างดีเลย
อืม
ใช้มืออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าคนมือแข็งๆนะบาง คนนะคะมือจะแข็งมากเราต้องให้เขาจับมืออย่างเงี้ยค่ะจับแล้วปล่อยปล่อยปล่อยอย่างนี้
ค่ะ กำมือก่อน
กำมือก่อนนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่ให้นิ้วของเราเนี่ยไม่แข็งแล้วก็ไม่ล็อกหลังจากนั้นเราก็ทำเหมือนว่าเราจะหวัดดีใครสักคนหนึ่งทำอย่างนี้ปุ๊บใช้มือเลยค่ะบล็อกไว้ที่คาง
ค่ะ บล็อกไว้ที่คางเลยค่ะคุณผู้ชม
ไอ้คนที่มีคอเหนียงคอห้อยคออะไรต่างๆให้กดเข้าไปฉีดน้ำแร่ก่อน
ค่ะ กดไว้อ่า
ใส่เข้าไปให้มิดเลยนะคะ
ค่ะ
ให้มิดอย่างนี้เลยจะไม่ให้มีร่องรอยแล้วก็ใช้นิ้วกลางของเราวางตรงล่างจมูกเรานะคะแล้วก็ใช้มือนวดขึ้นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็นวดขึ้นยกนะคะ ยกนะคะ ขึ้นนะคะ อย่างนี้
ค่ะ
จน3 4 5 ครั้งนะคะ นิ้วกลางเราก็วางไว้ตรงมันจะมีร่องของมันนะคะวางตรงกลาง
คือกดเหมือนบล็อกไว้เลย
มันกดไว้บล็อกไว้ค่ะ
ดันไว้ค่ะ
ค่ะ แล้วนิ้วนางของเราก็เอาตรงที่คิ้วเราพอดีนะคะ
ปลายหางคิ้วค่ะ
ค่ะแล้วนิ้วชี้เราก็ทำอย่างนี้เห็นไหมคะ
โอ้ยประสานต่อกันเลยบล็อกไว้ค่ะ
ประสานต่อบล็อกนะคะ แล้วเสร็จอย่างนี้ แล้วเราก็นับ1ถึง5ถึง10จนน้ำแร่มันแบบมันแห้งแล้วนะคะ
มันแห้งแล้วพอดีเข้าไปบนใบหน้า
แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยหน้าเราจะโอเคมากเลยเหมือนถูกบล็อก
อ๋อ
แล้วแค่นี้ไม่พอบางคนตรงนี้มันจะห้อยถูกปะคะแล้วก็ใช้มือตรงนี้แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้มือตรงนี้ทำอีกเหมือนเดิม ใช้นิ้วชี้แล้วนะคะเนี้ย
เหมือนเดิม
ใช่อย่างนี้เลย
ลูดออกไปอย่างนี้
รูดเลยคราวนี้รูดเลย
โอ้โห
ให้เต็ม
ค่ะ
เต็มเสร็จนะคะ เราก็ดูกระจกก็ร้องเพลงทำอะไรก็ไปก็ได้ เสร็จสักพักหนึ่งก็ปล่อย
<laughs>
เมื่อปล่อยถ้าใครไม่เชื่อนะคะทำข้างเดียวก่อน
ค่ะ
เมื่อคุณทำข้างเดียวนะคะ5 ครั้ง10 ครั้งแล้วคุณปล่อยนะข้างนี้จะห้อยอยู่
อีกข้างหนึ่งนี่ยกเลยนะ
อีกข้างหนึ่งยกเลยนะคะ ตาคนบางคนก็ตาเป็น2ชั้นเลยที่พี่ไปแบบเขาเรียกว่าที่เราไปสาธิตมานะคะ
เออ ค่ะค่ะ
หลังจากนั้นโห happy มาก แค่นี้ไม่พอ
ค่ะ
ต้นคอบางคนเนี่ยเห็นอ้วนเห็นไหมคะ
ค่ะ
ต้นคอเป็นชั้นๆก็บล็อกอีกเหมือนกัน เส้นประสาทอยู่ท้ายคอ
ได้เหมือนกัน
ดึงไปเลยได้เหมือนกันใช้มืออย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
รูดไปเลยเนี่ย
ค่ะ
นะคะรูด3 ครั้ง5 ครั้งนะคะรูดไปเรื่อยๆ
นี
รูดไปเสร็จ่นะคะ คุณก็ใช้มือของคุณเนี่ย
ค่ะ
จับท้ายคอนะคะ จับอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆปล่อย
อ๋อ
ลงหมดเลย ถ้าคุณไปประกองไว้อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวมันก็ห้อยอีก
ค่ะ
นะคะ แล้วเสร็จนั้นนะถ้าคุณทำได้นะคะ ใช้มือซ้ายบล็อกหางตาขวา ใช้มือขวาบล็อกหางตาซ้าย อย่างเงี้ย
อันนี้ทำให้แบบหนังตาหางตายกเลย
หางตายก
ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนับในใจ
ที่คิ้วตก
ค่ะ
นะคะเขาบอกเฮ้ยจริงเหรอพี่เอาถ้าคุณยกอย่างนี้ ถ้ามือคุณสองข้างคุณต้องยังไงน้ำหนักมันต้อง balance เนอะว่าคะ
อืม
ถ้าคุณยกข้างหนึ่งข้างหนึ่งเนี่ยเรากลัวว่ามือคุณน่ะจะไม่เท่ากัน
ค่ะ
ปรากฏว่าทุกคนตอนนี้นะไปภูเก็ตทุกคนก็สวยหมดไปหาดใหญ่ที่ไหนคนสวยหมดเลยที่ใช้เราจำไม่ได้เลยอ่ะ
ค่ะ หลายคนลองใช้แล้วพิสูจน์แล้วหรือว่าทดลองทำตามแล้วก็ประทับใจถูกใจมากมายนะคะที่สำคัญค่ะวันนี้เนี่ยเรายังมีผู้ที่มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของทางเฟอร์รี่นะคะทั้งเฟอร์รี่แวร์เฟอร์รี่ซ็อกแล้วก็น้ำแร่โอคูมาด้วย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมค่ะถึงความประทับใจเหล่านั้นเดี๋ยวเราไปชม VTR พร้อมๆกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อศิรวุฒิสุขพดุงนะครับชื่อเล่นชื่อแชมป์นะครับเป็นผู้ใช้สินค้าเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทจอยคอยนะครับผมก็จะใช้กางเกงถุงเท้าแล้วก็น้ำแร่ทั้ง3ตัวเลย คือผมเนี่ยเป็นคนที่ ต้องเดินทางไกลๆเพราะว่ามาทำธุรกิจในจอยคอยเนี่ยจะทำเกี่ยวกับสินค้าเกษตรก็ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยทีเนี้ยด้วยความที่ขับรถนานๆแล้วมันปวดหลังผมก็เลยลองหาสินค้าอะไรในบริษัทที่ช่วยแบบว่าจะเป็นยาหรือเป็นอะไรที่ช่วยในการปวดหลังผมก็เลยไปพบคุณเฟิร์นคุณเฟิร์นบอกแนะนำกางเกงที่เป็นผลิตภัณฑ์ของผู้ชายเนี่ยก็ลองมาใส่ดูใส่ได้ประมาณ2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วก็ขับรถไปขับรถก็คือทำงานตามปกติก็มีความรู้สึกว่า หายปวดหลัง พอเจอกางเกงแล้วก็พี่เฟิร์นก็กลับไปหาพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นมีอะไรที่ช่วยดับกลิ่นเท้าไหมพี่เฟิร์นบอกนี่เลยน้องแชมป์ถุงเท้าบอกแล้วก็ถามพี่เฟิร์นแล้วมันช่วยอะไรได้มั่งอ่ะบอกน้องลองเอาไปใส่ดูก่อนเดี๋ยวน้องจะรู้ ทีนี้ผมก็ลองไปใส่ คือเวลาเล่นออกกำลังกายมากๆเนี่ยเวลาวิ่งนานๆหรือว่าอะไรเนี่ยจะปวดส้นเท้า ครับผมจะปวดส้นเท้าแต่พอเลิกเล่นเนี่ยมันจะปวดส้นเท้าพอใส่ถุงเท้าไปเนี่ยไปได้ประมาณ 2-3 ครั้งเวลาวิ่งอะไรเงี้ยส้นเท้าที่ปวดหายแล้วกลิ่นเท้าเนี่ย คือผมเนี่ยใช้สเปรย์ดับกลิ่นเท้าเยอะมาก ก็ลดลงคือลดลงเรื่อยๆจนตอนนี้บอกเลยว่าไม่มีกลิ่นแล้ว อันนี้คือเป็นความมหัศจรรย์ของถุงเท้าอีกอย่างหนึ่งครับผมพอมาทำธุรกิจในจอยคอยเนี่ยก็คือทำสินค้าเกษตรก็ต้องออกไปตามทุ่งนาไร่พืชสวนต่างๆก็จะเจอเกี่ยวกับพวกเรื่องของแดด แสงแดดอะไรเงี้ยก็ทำให้เราหน้าหมองคล้ำได้ง่าย แล้วก็หน้าก็จะค่อนข้างแห้งไว ทีนี้ก็พี่เฟิร์นอีกเหมือนกัน <laughs> ไปหาคุณเฟิร์นบอกพี่เฟิร์นเนี่ยออกแดดบ่อยนอกจากครีมกันแดดที่มีแล้วเนี่ย มีอะไรที่ ทำให้หน้าเนี่ยเราแบบคงความชุ่มชื้นได้ตลอดทั้งวัน ทีนี้ตอนนั้นรู้สึกพี่เฟิร์นเขาจะทดลองสเปรย์น้ำแร่โอคุม่าอยู่เขาก็ลองฉีดให้ดู ฉีดรู้สึกตอนนั้นจะเป็นช่วงเช้าก็ฉีดลอง รู้สึกว่าหน้าเราแบบมีความชุ่มชื้นได้นานขึ้นปกติถ้าออกแดดนานๆเนี่ยหน้าเราจะแห้ง พอพี่ ดีเนาะน้ำแร่ก็เลยลองซื้อมาใช้ ก็คือใช้อย่างต่อเนื่องเวลาก่อนพอล้างหน้าเสร็จแล้วก็สเปรย์น้ำแร่ แล้วจนถึงเราค่อย ทาครีมที่ครีมบำรุงแล้วก็ทาครีมกันแดดก็จะมีความรู้สึกว่าครีมเนี่ยมันจะอยู่บนหน้าเราได้นานมากขึ้นไม่มันไม่เยิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับผมก็อยากให้นึกถึงสุขภาพ เกี่ยวกับทั้งผู้ชายแล้วก็ทั้งผู้หญิงแล้วก็สุขภาพเกี่ยวกับ ใบหน้าของเราผลิตภัณฑ์ของเฟอร์รี่ก็ผมกล้าการันตีว่าช่วยท่านได้นะครับผมเพียงแค่ลองใช้แล้วจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงครับผมขอบคุณครับ
กลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะคำยืนยันจากผู้ที่ใช้จริงๆนะคะจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ประทับใจกันหมดเลย
ค่ะ
นะคะเห็นว่าจริงๆแล้วมีเทคนิคพิเศษอีกอย่างหนึ่งด้วยน้ำแร่
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคุณผู้หญิงก็เอาไปฉีดหน้าอกกัน
ค่ะช่วยยังไงคะพี่เฟิร์น
นะคะ หน้าอกมันจะยกกระชับ ทุกอย่างมันยังยกได้คนก็ไปลองใช้จริงๆมันได้แต่เรายังไม่บอกไงฮะ
ค่ะ
แต่คนเขาบางทีเขาฟังเราพูดเสร็จปุ๊บเราบอกว่าฉีดตรงไหนตรงนั้นก็ตึงอ้าวลองฉีดไปเลยทั้งตัวแขนบ้างแหละไอ้หน้าอกบ้างแหละทุกคนก็เลยประทับใจกันนะคะ
ก็ไปใช้ได้ด้วยฉีดหน้าอกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้ค่ะกับผลิตภัณฑ์ของเราจากทางเฟอร์รี่นะคะอย่างที่สัญญากันเอาไว้ว่าช่วงท้ายรายการเนี่ยเราจะมีเฟอร์รี่ผลิตภัณฑ์มาแจกกันด้วยวันนี้จะแจกอะไรคะพี่เฟิร์นค่ะ
ค่ะ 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 ก็คือผ้านาโนนะคะ เราจะแจกนะคะท่านผู้ชม5
5 สาย 5 ผืนด้วยกันนะคะท่านละ
5 สาย 5 ผืน5 สาย
1ผืนค่ะที่หมายเลข 0868835858 5 ท่านผู้โชคดีรับไปเลยท่านละ1ผืนอันนี้มีความพิเศษยังไงคะพี่เฟิร์น
ความพิเศษก็คือสามารถที่เราล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็เราก็มาคัดมาล้างหน้าเราจะทำรูขุมขนของเราเนี่ยเล็กลงนะคะหรือว่ารอยแผลเป็นหรือว่า หลังจากนั้นก็คือว่าเซลล์ที่ตายแล้วมันจะดูดได้ไวขึ้นเซลล์สิ้นจะดูดง่าย
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณกนกพรทองใจค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้ตามเบอร์นะคะหรือว่าคลิกเข้าไปดูที่เว็บไซต์นะคะที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ